วันนี้หมูกระทะนะคะ มาค่ะ มีใจก็ตามมานะคะ
สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ อีสันจะมากินหมูกระทะค่ะเพราะ อีสันถูกหวยเมื่อวานกิน หมูกระทะในนี้รวมนี้ราคาสองร้อยบาทค่ะ
ขออนุญาตโกหกครับท่าน ชัยภูมิหนึ่งหนึ่งจากชัยภูมิสามหนึ่งวสอง
เราก็มาทำเรื่องตลกกันไหม
เพื่อนเขาเขินค่ะลูกสาวกับเพื่อนเขินกล้องค่ะพี่น้อง
ชัยภูมิหนึ่งหนึ่งจากชัยภูมิสามหนึ่งวสอง
ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ค่อยในเด้อคลิปแรก
เอาตัวหันก็ถามผู้หาศูนย์อยู่หายไปใส่เนาะท่านหนึ่งหนึ่งนี่เนาะบหกเอสองคือเสือไทยสถานีกับท่าน
กล้องก็ไม่ชัดหรอกค่ะ
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ว
มาค่ะมาจวดด้วยกันค่ะ
หน้าตา
ใส่อีหยังก่อน
ทั้งพ่อฝัน
เขินน้องแพรเขินจนแบบไม่รู้ว่าจะเอาอะไรใส่ก่อนอะ
กสิลงไปตอน
กินหมูกระทะด้วยกันค่ะ
พ่อ เอเอหนึ่งศูนย์ไปแล้วพ่อผมไปบ่มีรถลงไปเนาะปูเนาะ
อร่อยอร่อยด้วยกันหมดนี้ค่ะสองร้อยบาทค่ะสองร้อย ถูกหวยเมื่อวานนะคะ
เขามากันหมดเนี่ย ชัยภูมิหนึ่งหนึ่ง เอทีอาร์ศูนย์เจ็ด เอทีอาร์หนึ่งศูนย์ ชัยภูมิหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง รวมอยู่นี่ประมาณ
นานๆกินทีค่ะไม่มีตังค์ซื้อค่ะ
มันขาดอยู่แค่สามหนึ่งผู้เดียวแหละ
เมื่อวานถูกหวยก็เลยมีตังค์ซื้อค่ะ
น้องแพร มานั่งคู่กับแม่หน่อย
ครับปูเดี๋ยวถามหนึ่งที่ลงไปดอกครับปูแล้วเที่ยงแล้วที่ลงไปดอกครับปู
คนนี้ชื่อชื่อพี่ลินนะคะ
เหรอ
คนนี้ชื่อ
ปูคือเก่าปูยังไงเก่าล่ะครับ
แซ่บๆค่ะลำๆค่ะ
ฮักปูคือเก่าครับ จังไหนกับปูเป็นพ่อของแผ่นดินครับจังไหนคือเก่าล่ะครับปู
มีทั้ง เหนือมีทั้งอีสาน
มีเหนือมีอีสานมียวนค่ะ
เพราะจังไหนถ้าบ่มีปูนี่ประชาชนอยู่ยากมีปูประชาชนอยู่สบายดีครับปู
อยู่จังหวัดอหย่างวะจังหวัดหยังก็
อุตรดิตถ์เจ้า
อยู่อุตรดิตถ์จ้า
มาได้เจ้า
อัน
ลำลำเจ้า วันนี้หมูกระทะเจ้า
อ่ะคน คนนี้ชื่อวาสนาค่ะเป็นผู้ชายเด้อค่ะ
สองแปดหกสิบหนึ่งครับปู
ผู้ชายอะไรชื่อวาสนา ดูมันหลบมุมกล้องอะลูกสาวอะ <laughs> โอ้
แค่มันบัง
ยจริงๆเลย
รวมมิตรในราคา ร้อยเก้าสิบเก้าบาทค่ะพอดีมันเกินมานิดหน่อยจ่ายไปสองร้อยค่ะ
อืมละเอียดยิบเลย
ละเอียดยิบเนาะ เดี๋ยวคนดูเขาจะสงสัยผู้ชมจะสงสัย
เราก็เกมตลกไง มันจะได้
เออ
work ไง ใช่ไหม
มันกระเด็นใส่ข่อย
ลุกแล้วนะเจ้า
<laughs> อย่างเมื่อกี้สุกแล้ว
แซบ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 
หน้าข่อยคือดำหรือข่อยดำอยู่แล้วบ่
หนูเอาวุ้นเส้นไหม
เอาวุ้นเส้นใส่แหน่
ทำไมอยู่ห่างจังเลยลูก
ข่อยสิกินวุ้นเส้นข่อยบ่เน้นหมูเด้อข่อยบ่อุ๊ยข่อยอ้วนอยู่ข่อยอ้วนข่อยบ่เน้นหมูซิมก่อนซิมหมูก่อนหมู
เน้นผักกะเจ้า หม้อมันคือบเดือดสักเตือ
ก็จะใส่หลายอย่างเนาะ
มาเด้อค่ะ หมูกระทะเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะมาแซ่บๆน้ำกันเด้อ
มีทั้งลำมีทั้งแซบ
พ่อแม่พี่น้อง
มีทั้งลำมีทั้งแซบ
ลุงป้าน้าอาไผกินข้าวบ่ล้ำกับเบิ่งหมู่ข่อยกินเด้อ <laughs> พอเขาแจ่มหน้าข่อยขึ้นรุดไปข้างนึง <laughs>
ลำลำค่ะลำ
ลำแปลว่าอะไร
ลำก็คืออร่อย
ลำแปลว่าแซ่บอร่อย
ภาษาเหนือเจ้า
อร่อยภาษาเหนือ
คือภาษาเหนือเจ้า
ลูกก็อายกล้องพี่น้องเอ้ยหล่นหาหลีอยู่สมองเดี๋ยวต้นสร้างเด็กเข่าเด็กดอยยับเขามาไกลๆลูกมันจังเด็ดแซ่บ
น้ำจิ้มเขากระจาดลำเลยเจ้า
เขาบริจายค่าโฆษณาเขาเด้อ <laughs> คลิปแรกเดี๋ยวนี้ กินไม่ทัน
ไม่ผักเราไม่สุกสักทีหม้อไม่เดือดสักทีอ่ะ
อืมมันเดือดแล้วนี่จะจะใส่หลายอย่างเนาะบุญเส้นได้แล้วเด้อค่ะ
มันเส้นเอาออกได้เลย
อืม อุ้ยจะบังไฟที่แบบอีหลายะพยายามอย่าไปย่างทางพุ่นเขาแหงบ่มีงบมีเงียบอยู่
มันหมายความว่าอะไร
<laughs> หมายความว่าสตังค์มีน้อยค่ะ ไม่มีงบอุ๊ย เดี๋ยวเขาจะว่าทำไมคนอ้วนๆกินเก่งจังเลย เจริญอาหารดีคักค่ะพ่อแม่พี่น้อง แม่ ถ้าเป็นพี่ลิน หอตกเนี่ย
เดี๋ยวมันจะลงไปในคลิป
อื้อหือ
น้องแพรหัวน้องแพรหัวเราะ
แซ่บๆพี่น้องเอ้ยมาเด้อกินน้ำกัน งบสองร้อย
ล้ำล้ำเจ้า
งบสองร้อย อืม
ล้ำเจ้าล้ำ น้ำจิ้มกับล้ำ
อืมอืม
โอ้ ดึงพลาสติกออก
โอ้ย
อืมมันมีพลาสติกนะลูก
ทำไมไม่เอาออกก่อน
ก็ลืม
กูองค์กูอ่านลูก
มาเด้อเจ้าสุกแล้วเจ้า
ลูกเยอะค่ะ อือหือ แต่ว่าปาล์มไปเลยคลิปแรกไม่มีไม่ค่อยมีใครดูหรอก เออ มีคนตดพี่น้อง บอกอย่าห้ามหัวเราะเดี๋ยวเขาจะได้ยิน ว่าซ่าน โอ้ยหัว เดี๋ยว ปอบ
ถ้ากูไม่ถ่ายวิดีโอนะกูจะด่า
ในคลิป ไปแล้ว
พี่พี่ก็เกือบแล้วเมื่อกี้ฉันตีนเกือบไปแล้ว เกือบแล้ว
ขอโทษขออภัยพี่น้อง ด่าแมว
มันหลุดปาก มันหลุดปากเจ้า มันหลุดปากเนาะ
มันลุก
แปดเลยดิสองสามวสองจากวสิบจุดแปดวสอง
โอ้ย เอาทำละ
วสองไว้วหก ศูนย์ไม่ได้ครับ
กูอัดใหม่แล้ว อืมเยอะๆค่ะ อือเบาไฟก็ไม่ดีดิ
อืมมันยังไม่สุกเลยไปเบาเลย
เบา มันกินบะเบิดใหม่ ผักที่เปื่อยเนาะ อ๋อ
มันคงจะโทรหาพี่นั่นแหละแต่มันโทรไม่ติด
อืม
มันคงจะแปลกใจอะใช่ไหม
อืม
ยั่วๆเลยค่ะยั่วๆเลย
บ่ยั่วบ่ย้วนไผมาเด้อค่ะกินน้ำกันแซ่บๆคันบ่ถือเลขก็สิได้กินหรอกค่ะ กดติด
แซ่บๆนัวๆเลยค่ะ
กดติดตามไว้เด้อค่ะคันได้ตัวดีๆสิบอกค่ะสิลงในคลิปให้นะคะ
มันคืออะไรตัวดีๆอ๋อถึกหวย
กดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ เดี๋ยวจะบอกค่ะ งวดนี้เนาะ ไปหาใส่แล้วไม่เพิ่น โอ๊ย
เจ้าก็ว่าตลกหลายเนาะไม่ไงนี่เนาะ เห็นบอเห็นผู้ตลกบอ เนี่ยคือตัวตลกเลยเนี่ยอืม
มันคือคอ
อยู่อยู่น้ำขะเจ้าเรามันมีซีเรียสเนาะ อืม เอาได้หลายภาษาเด้ตัวเนี่ยทั้งภาษาเหนือทั้งภาษาอีสานเลยเจ้า
ไปกันได้เด้อค่ะภาษาเหนือกับภาษาอีสานเข้ากันได้ดีค่ะ เป็นหมูหักหมูแพงเพิ่นเป็นเอื้อยเพิ่นดีค่ะ ดีกับข่อยหลาย โอ้ย ข่อยรู้สึกว่าข่อยอยากกินวุ้นเส้นอีก <laughs> ใส่เขากันเขาสิว่าค่ะกันตั้งว่า รู้สึกว่าอยากกินวุ้นเส้นอีกค่ะ
น้องแพรน้องแพรเขาถ่ายคลิปกันนะเขาถ่ายอย่างนี้ใช่ไหมเขาถ่ายแบบนี้ใช่ไหม อ่ะ บอกดีๆก็ได้ตัว
บอกเพิ่นสิหายเพิ่นกำลังกินแซ่บค่ะ
แซ่บๆค่ะวันนี้ ทั้งแซ่บทั้งล้ำเนาะ น้องแพรมันไม่เดือดแล้วอันนี้หรอก
โอ้ย ขอโทษขออภัยได้หลายค่ะ
ก็ดีเหมือนกันนะถ่ายคลิปก็มีสีมันมีทั้งตดมันมีทั้งตลกมันมีทั้งอะไรแบบมีทุกรูปแบบ
มีสี่คนบ่เครียด มีสี่คนบ่เครียดค่ะถามว่ามนุษย์ธรรมดาเฮาบ่เป็นพระอรหันต์เฮาก็เครียดเป็นแต่ว่าเฮาอย่าไปเครียดหลายค่ะ บางอย่างเฮาก็ต้องปลงแน่ค่ะหาความสุขให้เจ้าของค่ะ คันถือเลขก็กินแน่ค่ะบัดหางวดหน้าบ่ได้บัดเสียซ้ำก็บ่ได้กินหยังก็ต้องห้องจอกๆค่ะ งวดนี้ถือกระจัดไปเลยค่ะสองร้อย โอ้ยมันอ่อนละติ ผักบุ้งคือมันใส่คอยจะเที่ยว
อะไรนะ เอาเลยค่ะจัดไป ตามคำเรียกร้องค่ะ
อือหือ
แซบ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 
แซ่บค่ะแซ่บหลาย
ทางแซบทางลำเลยค่ะ
เอาปากกว้างๆก็ไม่สิบ่หลมพี่น้อง ตอนใหญ่ค่ะ เอาปากกว้างๆเนาะ
เอาไหมไง
โอ้ยขอบคุณหลายๆค่ะ เขาจะนอนหลับเบิดคืนเด้อมื้อนี้สอดแจ้ง
อุ้ย อันนี้อีหยังอะไรเนี่ยน้องแพร
รสดีเออ จะใส่ขนอแล้วจะไม่ต้องใส่รสดี
ยังไม่บอกใส่แล้ว น้องแพรเอาเห็ดใส่
รสดีจะเอาไว้ปรุงอาหารอย่างอื่นสิ
<coughs> น้องแพรใส่เห็ดไหม
ใส่คนสิกินเองไม่ผู้กินก็ได้ พวกเห็ดพวกผักพวกวุ้นเส้นฟาดเรียบค่ะแต่หมูบ่ค่อยเน้นค่ะหนูไม่ค่อยไม่ค่อยเน้นหมูนะคะ
เห็ดนี่มีประโยชน์นะคะเนี่ย
หนูบ่ค่อยหนูไม่บ่ค่อยเน้นหมูปานใดค่ะ
เห็ดนี่มีประโยชน์มากมายค่ะ
ขอโทษขออภัย
มีประโยชน์มากมายค่ะเห็ด
อืม
เห็ดเข็มนะคะเนาะ เห็ดเข็มเด้อเจ้า มากินด้วยกันเด้อเจ้า อ้าวลงไปเลย ข้าเจ้ามักวุ้นเส้นอ่ะ จัดให้ไป
พอเด้อคงรู้สึกว่าคนอื่นแหละกินเสร็จ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้อหมูเบิดละติ โอ้ยขอบ่เน้นหมูเด้เนี่ย หมูเบิดซ้ำ น้ำมันมีประโยชน์เด้อพี่น้องคันเฮากินบ่เบิด เฮาก็สามารถผสมข้าวให้หมาให้แมวได้ค่ะ พี่ลินเลือกเอา กินใหม่ไปแล้วเนาะ เออโอ้ย สิเด่นเข้าตากันเนาะโอ้ย แซ่บๆพี่น้อง
เห็ดนี่ต้องต้มนานๆมันต้มมันเหมือน
เจ้า
สวามีโทรมาบ้าง
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง
ทักคือบอกก่อนนะ
ต้องแค่เอามาต่อ โอ้ยใหม่มาเลยพ่อเถอะ แค่ปิดไว้สักก่อนเถอะมันสิเป็นมะเร็งหรอกเออ เออ ใจเพิ่นเพิ่นกำลังหีบอยู่ พยานแล้วหาย ลวกตัวเอง เบาหลายดอกอันเดียว ลวกเอาพี่น้อง ข่อยบ่เน้นหมูปานใดดอกบ่ข่อยบ่เน้นหมูปานใดดอก ไม่เน้นไม่เน้นหมูเลย
อืม ไม่เน้นหมูเลยแต่หมูหมดแล้วนะคะ
ขอโทษขออภัยเลยพี่น้อง แบบค่ะ ไผหิวก็จัดไปเด้อพี่น้อง จัดหลายกว่าข่อยลดเอาสักห้าร้อยข่อยเอาสองร้อยพ่อ หมูข่อยสามคน ผู้หญิงเบิด อืม โอ้โหครับ เออ โอ้
โอ้โห
เลือกเอา เลือกเอา โอ้ยกินแล้วก็เข่าแขวพี่น้องเลย
ต่อยี่สิบสามได้ จัตุรัสนะท่าน ฝนตก ตกตลอดเลยท่านตกตลอดเลยจัตุรัสไม่ตก
จวดเด้อจวด
กุ้งต้มเบิดเลยเนาะมันสิเน่าเนาะ เนาะ พวกกุ้งพวกมึงน่ะ
ครับเลยครับปลอดภัยท่าน
กินให้เบิดเด้อ
ค่อยไปเด้อ
ไอ้พวกนี้บ่เป็นหยังที่ตูดหรอกอ๋อเน่าเนาะพี่ดินเนาะ
อ่าอุ้งใส่เยอะ
สองแปดหกสิบเอ็ดครับ
เนาะ มันจะมันจะเน่า ลวกเลย กินเห็ดก่อนพี่น้อง กินเห็ดค่ะ
มันสุกหรือยังเห็นอ่ะ
กินผักสุกแล้วมันอ่อนเลยด้วย ขนาดกินดิบเขายังกินเนาะ
อืม
ยันบอกพี่น้องเคยกินดิบอยู่บ่ <laughs> คนบอกว่ากินดิบ แล้วว่าบ่สุกจากแก
ปูอัดนะคะอร่อยนะ ทั้งล้ำทั้งแซ่บเลยค่ะ
อืมออกก็เดี๋ยวเดี๋ยว อืม มาแล้วเอาใส่ปากจากห้องน้ำ รู้ไหม ก็
อืม ใส่เสร็จก็กดตรงนี้ด้วย ตรงขาวๆปุ่มใหญ่
รอแม่ก่อนสิลูกอย่าเพิ่งไป
ๆต้องกดตรงภูเขาใหญ่หนูรู้แม่ทำได้
แล้วบันทึกไหม แพ้บันทึกไหม
ไหน
บันทึกวะ
ไม่ละแต่ก็กดปุ่มขาวๆใหญ่ๆอะ
โอเค
ชัยภูมิห้าสามจักรยานหนึ่งวสอง ชัยภูมิห้าสามจักรยานหนึ่งวสอง
พี่น้องโตอีหยังเนี่ย จาหมึก ปลาหมึก เอาไหมพี่ดินไม่กินปลาหมึกเหรอ ขอชิมตัว กินไม่ได้หรอกลูก โอเค อ้าย มื้อหน้าสิมากินตำบักหุ่งให้เบิ่งพี่น้อง พี่ลินเขาตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเขาตำส้มตำอร่อยมากค่ะ อืม ลูก อื้อหือ หืม หืม คือบ่ปาก
กินให้หมดนะ
โอ้ย
กำลังล้ำเจ้า ทั้งแสบทั้งล้ำ
ถึงแซ่บถึงนัว
อืม
กุ้งภูเขามันจอยพี่น้อง กุ้งดอยค่ะ ดอยอุตรดิตถ์จอยจอย
เคยหั่นกับเจ้ากุ้งดอย
ห่อเคยหั่นก็ท่อไปก่อยนี่ห่อกันเนี่ยพี่น้อง ห่อกันคักๆกุ้งดอยจอยค่ะ เขาก็กุ้งไว้นานเนาะนี่ อืม แซ่บค่ะ กินให้เบิร์ดเด้อเจ้า
เอาอิ่มแล้วเด้อพี่น้อง
พี่น้องเอาไว้ซ้ำนี่ก่อนเนาะ คลิปหน้าพ้อกันเด้ออย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อ เป็นกำลังใจให้ในเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ